เหมือนราหุลมาขอสมบัตินั่นแหละ พอพ่อขอสมบัติ พระองค์ท่านก็ได้มีคำตอบถามว่า ราหุลเธอจงดูก่อน เธอจะเอาอริยทรัพย์หรือเธอจะเอาสมบัตินั่น เห็นไหม ถ้าวันนั้นเอาสมบัติก็ไม่ได้บวชเป็นเณร ไม่ได้บรรลุเป็นอรหันต์ แล้วก็จะมีคำตอบอยู่ตรงนั้นทั้งหมด เหมือนกับวันนั้นเอาอริยทรัพย์ก็ได้ออกบวชเป็นเณร ได้บรรลุเป็นอรหันต์มีคำตอบอยู่ตรงนั้นหมดเลย นี่แหละ มันมีผลเลย เมื่อจะเอาคำตอบมาบรรลุเป็นอรหันต์ก็ให้ตรงนั้น จบตรงนั้น นั่น เรียกว่าให้อย่างไม่เป็นทุกข์ ก็เช่นเดียวเกิดสมมุติว่าเขาจะเอา สมบัติ จะต้องไป เป็นทุกข์นะ จะต้องไปเกิดเรื่องเกิดปัญหานะ เวลามัน หมดแล้วหรือว่ามันมีเหตุมีอาเพศหรือมันมีวิบากกรรมมาตัดรอน นะ นั่นแหละ เขาก็จะพูดจบตรงนั้นทั้งหมดแล้วเขาก็จะไม่ไปเป็นทุกข์กับเรื่องนั้นอีก นะ เหมือนมันเปรียบเทียบเหมือนลูก ต้องการอยู่กับกองทุกข์ อยู่กับจมอยู่กับกองทุกข์ นะ เขาก็จะวางให้จมอยู่กับกองทุกข์โดยที่ไม่ต้องไปเป็นทุกข์ นี่แหละ นี่คือคำของพระพุทธเจ้า เนี่ย เขาจะถามเลย ว่าจะไปทางไหน นะ พระพุทธเจ้าถึงได้ตัดเอาไว้สองทาง คือทุกขติสุขติ นะ เห็นไหม แล้วก็เทศนาธรรมสอนทุกขติสุขติจนจบสมบูรณ์แบบ แต่จะไม่ยึดอยู่กับสิ่งใด ใครจะไปทุกขติตามสบาย ใครจะไปสุขติตามสบาย นั่น ไม่ได้เป็นทุกข์ทั้งสองอย่าง แต่สอนจนครบถ้วน สมบูรณ์แบบ นี่แหละ น่าคิด เราก็ต้องแยกทุกขติสุขติ วันไหนของใครเป็นทุกขติ วันไหนของใครเป็นสุขติ แม้แต่ ดีก็ไม่ได้ไปยึดนะ